กำลังรับชมว่าซั่น ตัวหนังสือมันจะขึ้นเลย อีแม่ก็เว้าผู้เดียวเพ่มๆอยู่นี่ล่ะ <laughs> อันนี้เขาฟังหน้าวานเพิ่นของเจ้าของ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ฝากไว้แค่นั้นเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ หลานสาวสองสาว ออกมานานำ ใจ <laughs> กล้องข่อยบ่ดี ข่อยเข้าไปคอมเมนต์หมู่บ่ได้เลย ก็ยังมีตั้งแต่ศึกษาไป กลัวผิดกฎชุมชนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ทางพ่อใหญ่ขึ้นไปอยู่ปลายไม้ ไปแหน่มันก็คือยังสิลบนี่แหมจ้า อย่าว่าแกงกล้องเด้อ <laughs> มันเป็นแดดๆ มื้อนี้ ไอ้กล้องข่อยนี่แหล้วเนาะเนาะ ข่อยเข้ากล้องเลี้ยวบ่ได้แหม ข่อยสิเฮ็ดกล้องเลี้ยวบ่ได้เลย ข่อยต้องมาเฮ็ดสดลองเบิ่ง เว้าแบบสุภาพ กินเฮากินแบบสุภาพ ออกกล้องปานดาราพุ้นเด้อ ผู้ใดอายก็บ่ได้ล่ะ ผู้ใดกล้าพอกินอยู่แล้วต้องสู้ เฮายังกินอยู่ เฮาต้องสู้ได้เนาะ มาจอบเอาพอปานสวนเจ้าของ ได้ 14 15 ดอกนี่ละ ขอบคุณที่ได้เห็นเพื่อนหลาย อยากให้เพิ่นเห็นเจ้าของก็ยังเรียนรู้ มาเบิ่งข้าวก็งามงาม ว่าสิหลกหญ้ายังบ่ทันได้หลกก็ เป็นนาดำ เขียวกว่านี้ ข้อยมาเฮ็ดอยู่ฮ่มไผ่พี้ ขอบคุณที่ชมนะ พีรศักดิ์ เสมาโน <laughs> มันกล้องมันขึ้นเด้อ คุณสุธิตากดไลค์แม่ ถูกใจแม่ ข่อยบ่เก่งแหม เว้ายังบ่ทันได้คักเด้อค่ะพี่น้อง ซ้อมไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ทันพอดื้อ <laughs> มันเป็นจั่งใด เครื่องของแม่ แม่ก็อยากเฮ็ดซื่อๆ <laughs> ลองเครื่อง ไปคอมเมนต์หมู่ก็บ่ได้หลาย คันคอมเมนต์แหน่ก็ฟังซื้อเหรียญเจ้าแหม ว่าสิเข้าไปซื้อน้ำมันมาตัดหญ้า คุณสุธิตากดไลค์แม่ ถูกใจแม่ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ฝากไว้แค่นั้นเอง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ง้อปานใด อยากเบิ่งอยู่ อยากเว้าเก่งคือเพิ่น อยากแนะนำเป็นคือเพิ่น อันที่เฮ็ดคลิปเรียวไว้ เพิ่นก็บ่เฮ็ดนำแม่ เพิ่นอยากเฮ็ดติ๊กต็อกของเพิ่น อิงอิงก็เก่งของเพิ่น อันใดบ่ฮู้จักกะได้เบิ่งนั่น ข่อยบ่เก่งแหม เว้ายังบ่ทันได้คักเด้อค่ะพี่น้อง ซ้อมไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ทันพอดื้อ กล้องไปถืกแดดแจ่ม เป็นไดน้อชาวเลี้ยว กล้องไปถืกแดดแจ่ม เป็นไดน้อชาวเลี้ยว ส่ำกันกับนักข่าว ส่ำกันกับเป็นพิธีกร ปานดารา มาเฮ็ดอยู่จุดนี้ ต้องรู้ค่ะ กำลังชมสมใจโฟน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี คนแก่อยากรู้อยากเรียน ก็เหมือนเดิม สุภาพเว้าก็สุภาพ คันสิตลกก็ตลก คือหมอลำเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ คือดาวตลก เห็นภาพเห็ดปวกบ่ ทางเข้ามา มีแต่คำขอบคุณเด้อจ้าเด้อ อีแม่ก็พอส่ำนี่ล่ะ เข้าเรื่องก็บ่ทันเป็น สิแนะนำเพิ่นก็แนะนำบ่ทันเป็น ขอบคุณที่ได้เห็นเพื่อนหลาย อยากให้เพิ่นเห็นเจ้าของก็ยังเรียนรู้ <laughs> อันนี้เขาฝั่งนาหว่านเพิ่นของเจ้าของนะ คุยเป็นบ่เจ้าน่ะ เบิ่งเขางาม ทิวทัศน์ สวัสดีจ้า มาเล่นนามื้อนี้ ผู้เข้าร่วมพะนะ มีปัญหาทางเทคนิคว่าซั่นว่า โอ้ ส่วนอีแม่นี่ ลองเบิ่งแล้ว ลองเบิ่ง อยากได้ความรู้ดีๆ หูกว้างตาไกล เดี๋ยวนี้ฮอดประเทศนอกแล้วเด้อ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ บ่ายโมงเท่าไหร่ บ่าย 2 แล้วมั้ง แม่ใหญ่ผัวอยู่จ้า ได้ไปไหว้เพิ่นอยู่เด้ เอื้อยก็ได้ เก่านี่ <laughs> ก็มาเส้นทางเดิม ขอบใจมาก สวัสดีไอ้ลูกชาย อายุ 62 แล้วก็ตาม แม่ยังอยากสู้ หลานน้อยแฮงว่าร่มรื่นดีอยู่นะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับผม อยู่สภาพนี่ล่ะ บ่ตอบเจ้าบ่พิมพ์อีหยัง เจ้าก็บ่ได้สนทนากับแม่แหละ แม่อยากรู้ แม่อยากเรียน ข่อยบ่เก่งแหม เว้ายังบ่ทันได้คักเด้อค่ะพี่น้อง ซ้อมไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ทันพอเดือน ก็เลยเข้ามาเจาะลึกเบิ่ง เข้าไปส่องซุมื้อ แดชบอร์ดก็จังก็คือ ยืนยันตัวตน ยืนยันใบหน้าตัวเองนี่แหละ เอาหน้าเปิ้งเครื่องนี่แหละออกมาโลด เชิญบ่ง้อปานใด อยากเบิ่งอยู่ อยากเว้าเก่งคือเพิ่น อยากแนะนำเป็นคือเพิ่น เตือนอยู่ ใกล้แล้วล่ะ มันแต่อิงอิงอิงแนะนำฮอดกล้อง <laughs> ย้านเว้าผิด กินกะสุ เพิ่นบอกว่าในระดับ 3 แต่มันก็เป็นอันดับ 2 ผู้ติดตามเรายังไม่เยอะ เปิดดาวยัง มาเล่นทุ่ง มื้อนี้เป็นลมๆ ที่ถูกใจ อยู่พอปานนี้ล่ะจ้า มีแต่คำขอ ส่ำกันกับนักข่าว ส่ำกันกับเป็นพิธีกร ปานดารา